นี่เลยฮะ
โอ้โห
ทำเป็นฟู้ดทัคครับผม
นี่จริงๆเขาน่ารักมากเลยนะรถคันนี้
ใช่
จอดปุ๊บทักทายสบายดีไหมอย่างนี้เลย
คนคนละทักค่ะคนละทักอันนั้นทักทาย
พุทธะ โอ้ยเอาเหรอ
อันอันนั้นทักทาย
ผมผมขอไปยืนฝั่งนี้ได้ไหม
เฮ้ยเห็นไหม
แฟนได้ชมด้วยนะฮะ
ที่ที่กำลังถ่ายทำอยู่สองเรื่องนะครับมีบ่วงวิมาลากับสายเลือดสองหัวใจนะครับ
ครับ
อ่า
ผมกำลังถ่ายทำอยู่ครับแต่ว่า
ครับ
ช่วงนี้ต้องต้องต้องหยุดไปก่อน
ฮะ
อ่าน
ด้วยสถานการณ์ต่างๆนะครับแล้วก็นี่ฮะ
นี่ค่ะ
นี
นี่ฮะเจ้าสาวจำยอมรีรันนะครับผมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
่ นี่
กรุบกริบกริบหรือเปล่า
ต้องทักทายเพราะได้ข่าวเขาจะลาวงการแล้วเลย
จริงเหรอคะ
จริงๆอุ้ยเขามาแล้ว
ตายแล้วโอ๊ย เข้ามาแล้วค่ะ
ต้อนรับหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะ
อะไร อะไรหมุน
โอ้โห
สวัสดีครับ
ไปไหน
ผมขออนุญาตหาอะไร
โอ้ยอ่ะต้อนรับ Mik_Thongraya คร
สัวัสดี
บ
สวัสดีค
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครั่บยังไม่ลาวงการนะฮะนี่ฮะที่ผมถือมาด้วยนะครับผมอันนี้
ะ
โอ้โห
เป็นหมูยอทอดบายอ
หอมทะลุแมสค่ะพี่นิว
หอ
ใช่ฮะ
ใช
มมาก
่
นี่นี่นี่อันนี้เป็นก๋วยจั๊บยวนนะครับนี่เลยฮะ
นะฮะนี่ โอ้โห
ทำเป็นฟู้ดทัคครับผม
นี่จริงๆเขาน่ารักมากเลยนะรถคันนี้
ใช่
จอดปุ๊บทักทายสบายดีไหมอย่างนี้เลย
คนคนละทักค่ะคนละทักอันนั้นทักทาย
พุทธะ โอ้ย เอาเหรอ
อันอันนั้นทักทาย
ผมผมขอไปยืนฝั่งนี้ได้ไหม
เฮ้ยเห็นไหมพี่นิว